คลิปนี้เราจะทำผัดหนูกันนะคะแม่ครัวกำลังตำเครื่องที่เป็นวัตถุดิบส่วนผสมของผัดหนูค่ะไม่เผ็ดไม่อร่อยทีเด็ดของบ้านงานในเบลก็อยู่บ้านงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่อยู่ที่เดิมค่ะมาช่วยงานเขาแล้วก็จะมาเล่าต่อใน
ค่ะ คลิป
อี พี ที่เจ็ดด้วยนะคะเรื่องวัยเด็กของเบลตอนไขปริศนาพี่สาวของเบลตายได้ยังไงในเมื่อเปก็สูงสองเมตรบ้านก็ปิดพี่สาวเบลยังตัวเล็กสูงไม่เกินหัวเข่าทั้งที่นอนหลับอยู่ในเป
เป็นคนนอนยาว
น้ำท่วมรอบบ้านก็จริงแต่บ้านก็ปิดมิดชิดรอยของโจรงัดแงะขึ้นบ้านก็ไม่มีแล้วเขาตายในน้ำได้ยังไงนี้เบลก็ถามอาม่าต่อนะคะอาม่าบอกว่าถ้ามองไปในมุมไสยศาสตร์คนโบราณโบราณบอกว่าอาจจะเป็นแม่เก่าแม่เขาครั้งก่อนมาให้ยืมเลี้ยงเห็นว่าน่ารักก็พากลับไปทิ้งร่างไร้วิญญาณไว้ให้เราได้ชื่นชมครั้งสุดท้ายบ้านเบลก็ไปดูดวงกันนะคะไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วพิสูจน์หลักฐานสมัยก่อนมันก็ไม่มีเนาะสมัยนั้นเบลก็ยังไม่เกิดด้วยหมอดูบอกว่าแม่ซื้อมาอุ้มออกจากเปไปแล้วพาเขาไปที่หลังบ้านเพราะทุกครั้งพี่สาวเบลนอนเขาจะเป็นคนนอนนานนมขวดใหญ่ถ้าไม่ปลุกก็ยังไม่ตื่นเป็นคนหลับตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นเลยเชียวแหละแต่ทำไมวันนั้นเผลอแป๊บเดียวมาบอกแป๊บเดียวจริงๆว่าพายเรือออกไปรับเด็กแป๊บเดียวไม่ได้รออะไรนานเลยแล้วทุกครั้งก็เป็นแบบนี้เคยมีครั้งไหนตื่นขึ้นมากลางทางไม่มีเลยครั้งนี้อัวก็เลยชะล่าใจทำกับข้าววนไปไม่ได้ชะโงกไปดูมันในเปเพราะปกติแล้วมันนอนในเปมีตุ๊กตาหมีด้วยตัวหนึ่งขึ้นบ้านมองไปเห็นตุ๊กตาหมีนึกว่าตุ๊กตาหมีบังมันอยู่ตัวมันก็เท่าเท่ากันกว่าจะรู้ก็ตอนที่ปลุกมันกินข้าวใจสั่นขาสั่นหน้ามืดแต่ก็ต้องสู้กับร่างกายเพื่อที่จะหาหลานสาวให้เจอพยายามหาทุกซอกทุกมุมแล้วก็ไม่มีทั้งร่างทั้งเสียงไม่มีใครต้องการความสูญเสียนี้แน่นอนสำคัญเลยนะเปมันไม่คว่ำถ้าปกติแล้วพยายามปีนป่ายออกจากเปแน่นอนเปต้องคว่ำเพราะเปมันเป็นเชือกสานกลับมาทุกอย่างยังวางที่เปปกติแม้กระทั่งขวดนมแม้กระทั่งหมอนผ้าห่มและตุ๊กตามันยังอยู่ที่เดิมและวางที่เดิมอาม่าเล่าให้ฟังแบบนั้นพอมาพูดถึงหลังบ้านตามที่หมอดูบอกถ้าเรานึกไปแบบวิทยาศาสตร์สมัยเราเนี่ยนะมันก็มีส่วนให้คิดเพราะเด็กคนหนึ่งที่ยังเดินไม่แข็งแต่คลานเก่งเราเอานะที่เบลอาจจะปีนขึ้นมาขาและแขนและมือติดหนึบอาจจะเหนียวเป็นแบบจิ้งจกก็ได้
ห พย สำ เขาอาจจะ
กระโดดลงมาจากเป แล้วบ้านมันมืดอะเนาะมีแสงสว่างลิบหลีลิบหลีลอดมาทางหน้าต่างด้านนอก คั่นเวลานิดนึงนะคะหน้านี้คือหน้าสดหลังล้างหน้าเลย แต่เดิมมีฝ้ากระหนาเบลใช้เซรั่มครีมสลายฝ้าชุดนี้เลยค่ะต่อเนื่องผิวก็เริ่มกลับมาขาวกระจ่างใสรอยดำต่างๆที่มีปะปนอยู่บนใบหน้าเริ่มจางลงค่ะสำหรับใครที่หน้าติดสารเซรั่มนี้จะมีสารอะบูตินค่ะไปดีท็อกให้หน้าคุณอาจจากสารตกค้างก็อาจจะมีเอฟเฟกต์กับการใช้ช่วงแรกทำให้คันทำให้ฝ้าที่เป็นอยู่เข้มขึ้นแต่แต่แต่บนข้อเสียมีข้อดีมีทางแก้เสมอค่ะทนใช้ไปให้ชนะใช้เวลาไม่นานค่ะภายในหนึ่งชุดผลลัพธ์ต้องดีแน่นอนจุดด่างดำฝ้ากระจางลงหลังสารเข้าไปตีกันกลับมาแข็งแรงใครสนใจพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้นะคะคาโปอยู่นะคะก็จะเห็นพื้นในบ้านได้เขาอาจจะคานเพื่อจะหาคนแล้วไม่เจอใครคานไปคานมาไปโผล่ห้องน้ำหลังบ้านเพราะมันเชื่อมกันนึกภาพบ้านโบราณนะทางเดินไปห้องน้ำเป็นทางไม้ไผ่ไม้ลวกสานพอไปถึงประตูห้องน้ำที่มันเปิดตลอดก็จะมีชักโครกแบบนั่งยองถัดไปอีกจากชักโครกนั่งยองเป็นห้องน้ำโบราณแบบเป็นพื้นไม้กระดานแล้วมีช่องสี่เหลี่ยมให้พอดีกับการนั่งยองเพื่อขับถ่ายช่วงนี้ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าน้ำถูกเอากระดานแผ่นใหญ่ปิดเพื่อที่จะไม่เห็นช่องเพื่อนๆนึกไม่ออกแบบนี้เขาเรียกว่าส้วมเวทส้วมหลุมของสมัยก่อนนั่นแหละค่ะ
ว่าทำไมถึงมีส้วมเวทได้ที่จะมีเงินซื้อชักโครกสมัยเก่าก่อนตอนสร้างบ้านใหม่น้ำบ้านเบลเป็นแบบนั้นค่ะเบลก็เกิดไม่ทันเกิดมาพอมาอยู่ก็เห็นแบบนี้เลยค่ะเบลก็ชอบนั่งนะคะยองแล้วก้มลงมองดูปลาเวลาเราฉี่หรือหย่อนอะไรลงไปทีเบลก็แอบเอาข้าวมาทิ้งค่ะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะกินข้าวน้อยเอาข้าวมาให้ปลาค่ะมีปลาตัวเงินเงินหางแดงๆส้มๆเต็มไปหมดเลยค่ะชอบดูเรื่องพี่ต่อนะคะเบลเดาและสันนิษฐานว่าเขาคานมาหลังบ้านค่ะที่ห้องน้ำเวทเนี่ยแหละค่ะน้ำชักโครกเราไม่สามารถหล่นลงไปได้แต่ห้องน้ำเวทมันพอดีตัวกับเด็กเลยค่ะเบลก็เดาไปว่าคานมาถึงและเห็นแสงสว่างค่ะก็คงมองเห็นปลาเหมือนที่เบลเห็นนั่นแหละเองยังเคยเอามือล้วงไปจับปลาเลยนะคะว่าพื้นน้ำกับพื้นห้องน้ำค่อนข้างสูงกันเลยจับไม่ได้ค่ะเพราะมือเราสั้นพี่สาวเบลณขณะนั้นอยู่ในวัยที่กำลังเพิ่งคานได้ค่ะคงหล่นไปในช่องนั้น
ลา อ่านข้อมูลนะคะ
จมน้ำกว่าจะขาดหายใจต้องใช้เวลาถึงสี่นาทีนะคะที่เขาจะขาดออกซิเจนหัวใจก็หยุดเต้นสี่นาทีสำหรับเด็กมันนานมากนะคะว่าน้ำจะเข้าไปทางเดินหายใจก็เข้าปอดให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนเฉียบพลันหมดสติเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นในที่สุดพี่สาวดิ้นทุรนทุรายตะเกียกตะกายสี่นาทีนั้นทำให้เขาลอยไปไกลมันก็สอดคล้องกับอากงกำลังพายเรือกลับมาเข้าบ้านที่ไปเจอกระตาลอยปริมๆอยู่กลางน้ำระยะทางที่อากงเจอค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกันนะคะเขาคงทรมานน่าดูเรื่องนี้อาจทำให้ทุกคนหดหู่แต่ก็จะทำให้ทุกคนและตระหนักน้ำกับเด็กเป็นของคู่กันบางคนว่ายน้ำเป็นใช่ว่าจะไม่เสียชีวิตนะคะเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะถ้าทุกคนประมาทเบลเองก็ยังเคยมีประสบการณ์จมน้ำเฉียดตายเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังใน อี พี หน้านะคะ